โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องไอ้แสบแหกสูตรนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะ แสบคนดีคนเดิมนะ ก็วันนี้เรามาอยู่ในรายการเกมดีหาเงินง่าย อี พี ที่ ห้าสิบสาม แล้วนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปวิดีโอกันนะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตามโดยเด็ดขาดนะฮะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติดนะจ๊ะ นะครับ ทำไมวันนี้ผมถึงพูดเบานะครับ ก็เพราะว่ามันดึกแล้วนะฮะ เดี๋ยวข้างบ้านสงสัยนะ นะ เข้าใจกันนะทุกคนนะ ผมก็ต้องพูดเบาๆนะครับ เกรงใจข้างบ้านกันนะ นะครับ ก็วันนี้นะครับเรา จะไป เล่นสล็อตกันนะครับ มี เอฟ ซี ขอมาว่าพี่แสบ เล่นเกมนั้นให้ดูหน่อยครับ แบบทุนเยอะๆนะครับ ผมก็เลยบอก อ้าว โอเคนะฮะ เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูนะครับ สำหรับ สำหรับเกมเกมนี้นะฮะ เขาบอกว่าเล่นทุนเยอะๆ ได้เลย วันนี้ผมจัดทุนมา หนึ่งแสนนะฮะ สำหรับเกมนี้นะฮะ The Dog Home The Dog Home The Dog House อะไรสักอย่างนะฮะ ของ Megaway นะครับ ก็ มีทุนมาหนึ่งแสนนะครับ มีทุนมาหนึ่งแสนนะฮะ ผมกดไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะ เหมือน ทุกคลิปนะฮะ ที่ผมเล่นทุนหนึ่งแสน ผมจะกดไปก่อนครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะผมไม่ชอบเลขศูนย์นะฮะ ศูนย์เหมือน เหมือนแบบมันดับศูนย์ มันศูนย์ค่าอะไรสักอย่างนะ นะครับ ผมก็เลยกดไปทีหนึ่งให้มันเป็นเลขเก้า นะครับ มันจะได้ก้าวหน้าก้าวไกลนะฮะ ก้าวกระโดดอะไรประมาณนี้นะฮะ เออ มันเป็นความเชื่อนะฮะ แล้วแต่ทุกคนจะเชื่อไม่เชื่อนะฮะ โอเค ก็ดูตารางการจ่ายกันก่อนนะฮะ ก็สำหรับหมา ตัวแรกนะฮะ แพงสุดนะฮะ ต้องสีชมพู สีน้ำตาลนะฮะ สี แล้วก็สีอะไรนะกรอบสีฟ้านะครับ ก็แพงลงมานะฮะ ต่อมาแบบปลอกคอ แล้วก็กระดูกนะฮะ แล้วก็ เอ เค คิว เจ สิบ นะครับ ตามนี้นะ Y แทนได้ทุกสัญลักษณ์ยกเว้นสัญลักษณ์โบนัสนี้นะครับ เขามีให้แค่นี้นะครับ คร่าวๆนะ โอเค ทุนหนึ่งแสนนะฮะ อันดับแรกเราจะประเดิมกันด้วย ไม้เบาๆก่อนนะฮะ หนึ่งหมื่นบาทไป ประเดิมด้วยไม้หนึ่งหมื่นบาทจะเป็นเช่นไรนะฮะ อันนี้มันจะเป็นวายสุ่มนะฮะ ผมจะไม่ผมไม่เล่นอยู่แล้วนะ ผมชอบเล่นวายล็อกนะฮะ มันจะอารมณ์แบบเหมือนวายเวสโกนะครับ เมื่อวายลงมามันก็จะล็อกล็อกล็อกนะฮะ ก็ไปดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงไม้หนึ่งหมื่นของเรานะฮะ จะปิดคลิปเลยไหม หรือยังไง เข้าไม้แรกปิดคลิปเลยไหม หรือยังไง หรือแบบ เอ๊ะ คลิปจะ เออ จะปิดคลิปเลยไหม เข้าไม้แรกจบๆเลยเปล่า ยัง ยังเงียบอยู่ อุ้ย แล้วอย่างนี้ไหนไปนี่ครับพันแปด หมายตัวสีฟ้ามาอีกแล้ว โอ้ อีกรอบสุดท้าย อุ้ย จะปิดคลิปเลยไหม มาแบบนี้ ซุปเปอร์ สี่พัน ไม่ได้ปิดคลิปอ่ะทุกคน ขาดทุนว่ะ ห้าร้อย โคตรแย่ โคตรแย่ โอเค ผมจะซื้อไม้หมื่นอีกหนึ่งรอบนะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ถ้าไม้นี้ไม่เข้า ผมจะเพิ่มเบ็ดในการซื้อนะฮะ อ้าว ต้องมาแล้วแหละ คูณมาแบบนี้ ต้องมาไม้นี้แล้วแหละลูก เงียบกริบ เงียบกริบ โอ้โห วายไม่เปลี่ยนเลยนะฮะ วายไม่เปลี่ยนเลย ไอแถวสองไม่ไปไหนเลยฮะ ล็อกอยู่ตรงกลางอย่างเดียวเลย เนี่ย พอหมดรอบแล้วมันก็เปลี่ยน อะไรของมันวะเนี่ย โอ้โห ซื้อไปหมื่นหนึ่งได้กลับมาสองพัน ผมไม่ไหวแล้วทุกคน เอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย เนี่ย มา มาเถอะนะ สาธุ ซื้อไปเลยนะฮะ สามหมื่น ได้ได้เจ็ดรอบ โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ มาดูกันว่าไม้สามหมื่นของเราจะเป็นยังไงนะฮะ จะรอดหรือเปล่านะฮะ รอบแรกมาวายคูณสองนะฮะ วายคูณสองยังมาอีกหนึ่งตัวนะฮะ แต่แถวแรกไม่มาแล้วมาสามแถวแล้วนะฮะ แถวสุดท้ายว่าไงลูก แถวสุดท้ายหนูว่าไง ยังไม่มาไหนไปนะหกพันนะฮะ แถวสุดท้ายหนูว่าไง โอ้ ไหนไปอีกนะฮะห้าพันนะฮะ แถวสุดท้ายหนูว่าไงลูก ไหนไปอีกนะฮะแปดพันนะฮะ ไหนไปอีกนะฮะหกพันโอ้ ได้กำไรมาสามร้อยเอ้ยขาดทุนดิวะซื้อไปสามหมื่นหนึ่งพันห้านะครับโอ้ได้กลับมาสามหมื่น สามร้อยนะฮะโอ้จบแล้วจบแล้ว เราต้องเคลียร์กันแล้วซาร่า เอาย้ำมันไปนะฮะย้ำมันไปนะฮะ ไม่ได้แอคอยู่แล้ว นี่ครับไม่ได้แอคอยู่แล้ว เอาจบจบลูก จบจบ ให้เพื่อนๆดูไปจบจบลูก คือบวกแล้วถอนนะไม่ใช่แบบ จบโอ้จบแน่แบบนี้ เข้าแบบนี้ แล้วเข้าแบบนี้ อ๋อ อุ้ย ยังไงเมกะไปเก้าพัน กระดูก เกือบเต็มแผงเต็มหน้ากระดานแล้วไหนไปนะฮะอีกแปดพันเว้ยเฮ้ย ยังไงวายมาอีกวายมาอีกแล้วยังไง ไหนไปอีกนะฮะหกพันนะฮะเหลืออีกสองรอบ แล้วยังไง แล้วยังไง อุ้ยอันดอกนี้เซนเซ เท่าไหร่สองหมื่นเจ็ด ยังไง อุ้ยซุปซุปเบาๆอีกหมื่นเจ็ด ฮันแน่ฮันแน่ เอาเรื่อง กำไรสองหมื่นแล้วอ่ะทุกคน กำไรสองหมื่นแล้วนะฮะ ไม่อยากจะซื้อ เดี๋ยวผมซื้ออีกสักหนึ่งไม้แล้วกันนะฮะไม้นี้จะซื้อหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะฮะ อยากเลิกแล้วว่ากำไรแล้วนะฮะ เอา นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะฮะ ก็ถ้าไม้นี้ไม่เข้าก็ถือว่าได้กำไรมาหมื่นหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าไม้นี้เข้าก็คือบวกต่อยอดกันไปนะครับเพราะเราเอากำไรมาปั่นนะ เออเราไม่ได้เอาทุนเรามาปั่นนะฮะเอากำไรที่ได้มาหาต่อกำไรไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคูณสามแล้วคูณสองเยอะแยะมากมายแบบนี้ เท่าไหร่ ขอตัวแพงสักโป้งแล้วหมาสีน้ำเงินเข้ามาแบบนี้ ตัวแพงสักโป้งแล้วเข้าซุปหมื่นหนึ่งนะฮะ หมาสีน้ำตาลมาแล้วพร้อมกับตัวคิวแล้ว ไนท์ไปอีกสี่พันนะครับ เหลืออีกไม่กี่รอบเท่านั้น เมกะไปอีกหกพันนะฮะ อุ้ยหมาสีน้ำเงินมาแล้ววายเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วยังไงเซนเซ หมื่นแปด สุดจริงสุดจริงสุดจริงนะฮะแล้วโอ้ยสุดจริงสุดจริง ฮะแน่ ฮะแน่ ไม่เอามากไม่เอามาก ขอกำไร เอาเดี๋ยวผมซื้ออีกสักหนึ่งไม้แล้วกันนะเราจะเป็นซื้อไม้หมื่นสองนะครับ ตอนแรกยัง ห่อเหี่ยวอยู่เลยนะฮะโอ้ยกำไรมาห้าหมื่นแล้วนะเดี๋ยวเราเอากำไรซื้อนะครับหมื่นสอง นี่ครับเอากำไรซื้อนะ นะครับถ้าไม่เข้าไม้นี้เราก็จะได้กำไรแค่สี่หมื่นนะฮะ ถ้าเข้าก็ดีไปนะฮะถ้าเข้าก็ดีไป โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่า โอ้ยคงไม่ซ้ำนะฮะคงไม่ซ้ำนะ มาแบบนี้นะฮะเพราะว่าวายตัวหลังไม่มาเลยนะยังเงียบอยู่ แล้วไม่ขยับอีกแล้ว น่าจะแห้วนะฮะรอบนี้อู้แล้ววายตัวที่ แถวนู้นมานะฮะ โอ้โหโอ้โหแล้วไปเข้าแถวนู้นหมดเลย อะไรกันครับเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวเห็นแบบนี้แล้วมันเจ็บใจ เห็นแบบนี้แล้วมันเจ็บใจ ซื้อหมื่นสี่แล้วกันนะฮะ เจ็บใจว่ะเห็นแบบนี้แล้วเจ็บใจอ่ะ โอเค อย่าทำแบบนี้นะฮะห้ามลอกเลียนแบบนะฮะทุกคนนะที่ดูคลิปผมนะฮะได้แล้วให้เลิกนะฮะอย่าทำแบบผมนะ ไม่ใช่ได้แล้วเล่นต่อนะครับผมมันโลภอยู่แล้วนะ <laughs> ผมมันเป็นคนขี้โลภอยู่แล้วนะครับมันก็เลยเล่นต่อนะฮะเออ ห้ามทำตามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดนะฮะน้องๆหนูที่กำลังดูอยู่นะครับ นี่ไง ผลแห่งการโลภจะเป็นแบบนี้นะฮะ ผลของคนโลภนะฮะจะเป็นแบบนี้นะฮะ ไม่เอาดีกว่านะฮะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว อุ้ย เลขสวยแล้วนะเมื่อกี้ นี่ฮะ สามหมื่นห้า แต่ดันมือดึงมือดันไปกดนะฮะ อุ้ย ไม่เอาไม่เอาตีมือตีมือเลย ไม่เล่นแล้วนะฮะโอเค นะครับ ก็ถือว่าบวกมาสามหมื่น นะครับสามหมื่นนะตีเป็นเลขกลมๆนะฮะสามหมื่นสี่พันนะฮะ ก็สวยๆงามๆไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดไปที่กระดิ่งเพิ่มไปที่ทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่ผมลงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ